โอเคครับ part ที่2นะครับเป็น part ที่เกี่ยวกับเรื่องการสเปคหรือการดูวัสดุที่อยู่ในประตูหน้าต่างของเรานะครับว่าเราควรจะเลือกใช้อะไรอย่างไร ที่พยายามอัดเป็นตอนสั้นๆเนี่ยเพราะว่ากลัวอัปโหลดแล้วก็ช้านะครับก็เลยว่าแบ่งเป็นท่อนๆแล้วอีกอันนึงเนี่ยอาจารย์เป็นคนชอบพูดไปแล้วกินน้ำไปยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเรารู้จัก float glass ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักกระจก ที่พูดถึงเนี่ย float glass คือมันมีไม่ว่าจะเป็นกระจกใส กระจกชาหรือกระจกลายฝ้ากระจกลายไม้อะไรต่างๆเนี่ย น้ำหนักมันเท่ากันนะครับเพราะว่าที่จะใช้คำนวณก็คือใช้น้ำหนักคำนวณที่ต่างกันที่ถ้าความหนาต่างกันน้ำหนักก็จะต่างกันแล้วก็การรับแรงก็จะต่างกัน แล้วก็รวมถึงกรรมวิธีการอบอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ต่างกันแต่ถ้ากระจกหนาเท่ากันสีอะไรก็ตามเนี่ยมัน ก็หนักเท่ากันที่ต้องมีเรื่องความหนักเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเรามีการเปิดปิดเปิดปิดมีแรงดึงที่อาจารย์พูดถึงนะครับ แล้ว ให้เป็นบานเลื่อนแล้วก็เหมือนกับเอาคนไปเกาะลูกล้อเลื่อนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักกระจกเราจะได้คำนวณฮาร์ดแวร์ถูกเราได้เป็นสถาปนิกมืออาชีพกันนะครับ ก็ ไม่ได้ทักทายกันนานแล้วนะครับนิสิตในกลุ่มก็ไม่ได้เรียกชื่อตอนก่อนเรียกชื่อต้องขอถอดแว่นนิดนึงเพราะอาจารย์ตายาวแล้วนะครับก็ ไนท์นะครับ เจนนะครับบรูคนะครับลูกไม้เบสพีพีเพชรซีซีนะครับแล้วก็กอล์ฟนะครับก็ เราอาจารย์ไม่ได้เรียกชื่อพวกคุณมา2อาทิตย์แล้วก็คิดถึงเหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้คุณจะยังไม่ได้ดูตอนนี้ก็ไม่เป็นไรก็ย้อนดูไปแล้วก็หวังว่าที่อาจารย์ตั้งใจไว้ว่าในช่วงนี้ที่ตอนแรกเราคิดว่าโควิด -19 เนี่ยมันจะแค่อาทิตย์เดียวมันน่าจะอาจารย์คิดว่ามันคงเลยไปถึง 3-4 อาทิตย์ซึ่งตามแผนการสอนอาจารย์ที่ detail ต่างๆที่จะสอนคุณไม่ว่าเรื่องประตูหน้าต่างหรือเรื่องสระว่ายน้ำ อะไรต่างๆเหล่านี้ อาจารย์จะค่อยๆไล่ให้ข้อมูลคุณภายในอาทิตย์นี้เลยคุณจะได้มีความรู้นะครับแล้วก็รวมถึง การบ้านที่อาจารย์ให้แบ่งกลุ่มคุณไปศึกษาไอ้ที่แบ่งกลุ่มตามนั้นเช่นเรื่อง โครงเหล็กหลังคาเช่นเรื่อง GRC เช่นเรื่อง cladding แล้วก็ รู้สึกจะมีเรื่องอะไรอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหลังคา GRC cladding เดี๋ยวยังนึกไม่ออก <laughs> แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันจะกลับมาสู่ detail ของคุณเองนะครับที่ว่าให้เลือกไปศึกษาเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะอาจารย์เห็นแบบคุณแล้วว่าคุณต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้ตอนนี้คุณก็ ไม่ทราบว่าคุณไปปรึกษาผู้รู้คุณหรือยังนะครับแต่ว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าผู้รู้ที่อาจารย์ให้คุณอาจารย์สามารถโทรเช็คได้ว่านิสิตโทรไปถามหรือยังนะครับก็อาจารย์ก็ยังเข้มข้นกับพวกคุณอยู่นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาลงรายละเอียดกันว่าการเลือกใช้ประตูหน้าต่างอลูมิเนียมเนี่ย ตอนนี้ก็อยากให้ใช้ตรงนี้จริงๆแล้วมันมีถ้าจะประกอบข้อมูลให้มันชัดเจนเนี่ยมันต้องมี แรงลมมาปะทะหรืออะไรเนี่ยตอนนี้เลยใช้การจำไปเลยนะครับว่า คร่าวๆคือเป็นข้อมูลจากผู้รู้ณตอนนี้ก็คืออาจารย์เองนะครับ คราวนี้ ในการรับน้ำหนักของบานเนี่ยจริงๆแล้วนอกจากมีแรงปะทะของข้างนอกการรับน้ำหนักของบานต่างๆเนี่ยก็มาจากตัวของความสูงบานเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระจกที่มีพื้นที่มากที่บอกว่า กระจก 16 มิลลิเมตรมีน้ำหนัก 15 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตรเนี่ยถ้าพื้นที่กระจกใหญ่ขึ้นมันก็ต้องหนักขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เลยขอระบุ คร่าวๆนะฮะและแต่ขอไม่เขียนไม่ขึ้นจอถ้าเกิดคุณฟังคุณจะได้เอาไปจดเองเพราะอาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้ถ้าได้คุณได้จดเองบ้างคุณจะได้จำได้นะครับ กรณีของอลูมิเนียมนะครับความหนาของอลูมิเนียมคราวนี้ถามว่าความหนาของอลูมิเนียมคือดูตรงไหนนะฮะ ก็ดูตรงนี้นะครับวันนี้อาจารย์เต็มตัวอย่างมาพร้อมมากนะครับ พร้อมจนแกะไม่ออกเลยนะครับ เนี่ยความหนาของใน detail ของเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยนะครับก็มันจะมีความหนา 1.2 มิล 1.5 มิล 1.8 มิลถึง2 มิลลิเมตรอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าที่หนาสุดอลูมิเนียมที่หนาสุดคือดีที่สุด บางอย่างเนี่ยที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดบางอย่างที่มัน หนาไปมันอาจจะทำให้การใช้รับน้ำหนักของฮาร์ดแวร์มันไปไม่ถึงซึ่งอาจจะเกิดทำให้ประตูตกหรืออะไรเงี้ยใช้งานไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความหนาของอลูมิเนียมที่เหมาะสมกับความหนาของกระจกที่เหมาะสมต่อการรับแรงต่างๆเนี่ย ได้ถูกกรองมาแล้วนะครับรู้สึกว่าตัวเลขตอนที่อาจารย์เขียนเนี่ยอาจารย์จะอ้างอิงตัวเลขของ ข้อมูลของกรมโยธาที่ใช้ในการตรวจสเปคของราชการนะครับ อาทิเช่น1นะครับความหนาของอลูมิเนียมที่บานสูงและกว้างสูงไม่เกิน90เซนหรือ1ไม่เกิน1เมตรแล้วก็ความกว้างของบานไม่เกินเมตร20นะฮะเท่ากับพื้นที่คร่าวๆเนี่ยประมาณ1ตารางเมตรเนี่ยใช้ความหนาของอลูมิเนียมกรอบที่ประมาณ 1.2 มิลก็คิดว่าใช้ได้หรือจะ over ไป 1.5 มิลนิดนึงก็โอเคนะครับ ต่อมาคือสำหรับบานที่กว้างเมตร20แต่สูง ตั้งแต่ 91 เซนถึง 210 เซนก็คือ 7 ฟุตนั่นเองนะครับน่าจะใช้ความหนาอย่างต่ำนะครับ 1.5 มิลนะครับอันนี้ไม่ควรใช้ 1.2 มิลเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ากระจกก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามความกว้างที่เพิ่มขึ้น ส่วนอลูมิเนียมหรือกรอบบานที่กว้างเกิน 1.20 เมตร แต่ว่าไม่เกิน3เมตร50 คือ floor to floor ของเราส่วนใหญ่ก็อาคารประเภทบ้านหรือ residential area เนี่ยก็ประมาณ3เมตร50 ก็ใช้ความหนาที่ 1.7 1.8 ถึง 2มิลลิเมตรเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างที่ให้มาดูเนี่ยก็คือ 2มิลลิเมตรนะฮะ มันก็ดูจะหนาพิเศษ กว่าใครนะครับ คราวนี้ลองมาถึงว่า ความ อันอื่นคือเรื่องกรอบของอลูมิเนียมนะครับ ส่วนเรื่องบานไม้เดี๋ยวจะพูด เสริมอีกนิดนึง ตอนนี้เราเน้นไปที่อลูมิเนียม คราวนี้ในตัวตอนนี้มันมีตัวทดแทนจากอลูมิเนียม เช่นไวนิลต่างๆนะฮะ แล้วก็ มีอลูมิเนียมที่มีการใช้ section ที่แปลกขึ้นไปขึ้น อันนี้เนี่ยต้องไปดูตามความหนาผู้ผลิตนะครับ แล้วก็เป็น technical spec ส่วนไออลูมิเนียมที่อาจารย์พูดถึงนะตอนนี้คืออลูมิเนียมที่คุณเห็นตามท้องตลาดตามบ้านคุณที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยแหละครับ ก็เป็นมีหลายยี่ห้อในเมืองไทยนะครับ ก็ อาจจะมีอลูมิเนียมยี่ห้อแม่น้ำอาจจะมีอลูมิเนียมยี่ห้อเมืองทองอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าอย่างตัวอย่างที่เราพานิสิตกันไปดูที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเป็นยี่ห้อ SMS SMS เนี่ยเขาก็เป็นอลูมิเนียมที่ใช้ส่งนอกเขาก็เคลมเรื่อง wind load เขาบอกว่าเขาสามารถใช้ frame ที่เล็กหนาที่บางน้อยลงแต่รับแรงได้มากขึ้นอันนั้นเป็นเทคนิคการผลิตก็ ใช้เป็นเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นใช้เป็นในการเปรียบเทียบกันดูนะครับ งั้นส่วนตัว กระจกที่บานต่ำกว่า2เมตร40นะฮะความสูงนะฮะแล้วก็มีกรอบบานนะครับความ2เมตร40เนี่ยให้รวมกรอบบานไปด้วยคือ8ฟุตนั่นเอง ความหนากระจกเนี่ยก็ใช้หนาได้อย่างต่ำ6มิลนะครับเล็กบางกว่านี้อาจารย์คิดว่าไม่เหมาะสมแล้วเพราะว่าอย่าลืมภาพที่สอนไปแล้วว่าเมื่อกี้ถ้าเรามือดันพุชเข้าไปที่บานกระจกเราไม่บางคนไม่บานลูกบิดอะดันบานกระจกเลยเนี่ยแรงกระทำก็ไปอยู่ที่ตัวกระจกใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยก็ควรจะใช้ความหนาอย่างต่ำนะครับ6มิลเพราะว่าอย่างที่บอกมีแรงกระทำ400 กิโลกรัมต่อตารางเมตรอะไรเงี้ยก็แปลว่าคนอ้วนๆ4คนพุ่งเขาชนก็ยังเอาอยู่พอจะเอาอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่คนอ้วนพุ่งชนพร้อมอาวุธพร้อมค้อนเคียวอันนี้มันเอาไม่อยู่นะครับมันจะเป็นคนละเรื่องคนละแรงกันนะครับสำหรับบานที่สูงในช่วง2เมตร40ถึง3เมตร50เนี่ยมีกรอบนะครับควรใช้ความหนาของกระจกไม่ต่ำกว่า8มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ กรณีข้อ3คือกรณีที่มีการติดตั้งประตูหน้าต่างคือลักษณะมันจะมีอีกลักษณะของรูปด้านอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบว่าเป็นเหมือนกับกระจกที่ต่อกันหลายๆชั้นนะฮะ จ จริงแล้วอันหนึ่งคือโครงสร้างคานของแต่ละชั้น บางครั้งเนี่ยในเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยอาจจะมีการยัดเหล็กด้วย แต่ว่าตอนนี้เราคุยกันถึงที่เฟรมอลูมิเนียม pure ๆอย่างเดียว อันนี้คือกรณีของ กระจกที่มีรูปด้าน เพราะว่าอาคารที่เราสอนกันในโปรเจกต์นี้เป็นอาคารที่มีความสูง 5-7 ชั้น คุณก็สามารถเล่นรูปด้านเป็นกระจกผืนใหญ่ขึ้นมาได้ แล้วก็มีแบ่งเป็นช่องกระจกอะไรต่างๆ แต่ว่าความสูงระหว่างชั้นเนี่ยคือระหว่างชั้นคือจุดยึดของเฟรมกระจกเนี่ยไม่น่าจะเกิน3.50 เมตร เมื่อเกิดกรณีอย่างประตูหน้าต่างแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ เราก็ต้อง เลือกระบุ ความ หนาของอลูมิเนียมให้ถูกต้องด้วยนะครับ โดยดูจากเรื่องแรงลมแล้วละคราวนี้ก็คือว่าอลูมิเนียมที่ มีความสูงของอาคารเนี่ยไม่เกิน 10 เมตรนะครับ หมายถึงว่า ง่ายๆคือว่าอาคารไม่เกิน 10 เมตรเนี่ยก็คืออาคาร 3 ชั้นทั่วๆไปอาคาร 3 ชั้นทั่วๆไปเนี่ยคือในกลุ่มสมมติตอนนี้เราพูดทั้งหมดเนี่ยเคสเป็นเคสในเมืองทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่เป็นเคสที่ไปอยู่กลางทุ่งแล้วรับลมแรงๆ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือว่าอาคารประเภทอาคารประมาณ 3 ชั้นเนี่ยเขาข้อกำหนด ของโยธานะฮะของ กรมโยธาเนี่ยคือกำหนดให้รับได้ 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็นว่าคุณก็ต้องไป recheck กลับว่าอลูมิเนียมที่คุณใช้ความหนาเท่านี้เท่านี้มันรับได้ 50 กิโลกรัมต่อตารางเมตรไหม ซึ่งจริงๆแล้ว อาจารย์ก็ได้ list ไว้ตรงนี้แล้วด้วยเป็นต้นนะครับ กรณีที่อาคารสูง 10-20 เมตร ซึ่งจะตรงกับอาคารของคุณตรงนี้พอดีเลยก็จะใช้รับแรงประมาณ 80 กิโลกรัมถึงต่อตารางเมตรนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมที่มีความสูงของอาคาร 20-40 เมตร ใช้รับแรง 120 กิโลกรัมต่อตารางเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ย อาคารยิ่งสูงนะฮะเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยก็ยิ่งมีความหนาที่ต่างกันไปด้วยนะครับ เพราะว่า เพราะยิ่งสูงเนี่ยจะมีแรงลมที่กระเพื่อมคือง่ายๆเลยอะถ้าคุณถามว่าแรงลมมีอานุภาพขนาดไหน ก็คือ 20 เมตรเนี่ยว่าวลอยได้นะครับ คราวนี้มาจริง ๆ แล้วอาจารย์เคยทำงานอยู่ที่สมุยอยู่ช่วงหนึ่งอันนั้นน่ะไม่ใช่ว่าวลอยได้ อันนั้นหลังคาลอยได้เลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องคำนึงถึงการระบุความหนาที่เหมาะสมกับการใช้ แต่ตอนนี้โจทย์ของพวกคุณเนี่ยคืออาคารที่อยู่ในช่วง 10-20 เมตร คุณรู้แล้วว่าคุณควรจะสเปคกระจกที่หนาเท่าไหร่เฟรมอลูมิเนียมที่หนาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาสู่การเขียนแบบของเรานะครับ ว่าเราจะเลือกเขียนแบบกรณีเป็น section อลูมิเนียมเนี่ยก็อาจจะมีการระบุว่า ประเภทของบานเป็นอะไรนะครับ เป็นบานสวิงเดี่ยว มีช่องแสงด้านบนนะครับวงกบเป็นอลูมิเนียม ความหนาเท่านี้สีเท่านี้นะครับ บานกรอบก็คือตัวที่อยู่ในวงกบอีกที แล้วก็ลูกฟักตอนนี้ส่วนใหญ่อลูมิเนียมลูกฟักข้างในจะเป็นกระจกหรือเป็นอลูมิเนียมแผ่นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังมีหลายยี่ห้อเดี๋ยวอาจารย์จะพูดใน part ต่อไปนะครับแล้วก็ อาจารย์จะ if clause ไว้เป็นหมายเหตุเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มมีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็เทคโนโลยีในการทำอลูมิเนียมที่พัฒนาขึ้นอาจจะมีคุณต้องการเฟรมเล็กๆแต่ว่าบางๆแต่ว่ารับน้ำหนักได้มากขึ้นซึ่งมีบางยี่ห้อได้เริ่มทำแล้วแต่อาจารย์ไม่ขอพูดนะครับเดี๋ยวมันจะการโฆษณาแทนเขาไปนะครับก็คุณก็ไปเลือกพิจารณาโดยเทียบกับเรื่องการรับแรงที่การเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้พอมาพูดถึงจุดเนี้ย เราก็จะมาพูดต่อว่าทำไมรอบๆประตูหน้าต่างต่างๆเนี่ยเราต้องมีเสาเอ็นคานเอ็นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ ในเฉพาะเรื่องของบานผนังยิบผนังเบาเนี่ยเราจะเสริมอย่างไรอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูกันให้ดีเนี่ย ไอ้ที่บานพับประตูอย่างเงี้ยนะครับ เรามีบานพับ สมมุติอันนี้เป็นประตูบานเปิดบานสวิงนะครับ การสวิงไปสวิงมาของบานเนี่ยมันมีการกระชากกระแทกนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิด อันนี้สมมุติอันนี้เป็นผนัง นี่แหละฮะคือสาเหตุที่ว่าคุณต้องเสริมคานเอ็น หรือในกรณีที่เป็นประตูหน้าต่างเนี่ย ในประตูชิดกับประตูหน้าต่างเนี่ยมันต้องมีคานเอ็นเสาเอ็นรอบซึ่งอาจารย์เคยสอนแล้วก็คือเป็นลักษณะของเหมือนคานเล็กๆกว้างประมาณ10เซนมีเหล็กเส้นอยู่ข้างในเป็นเหมือนกระดูกอ่อนชิ้นเล็กๆอะครับที่เป็นในกรณีที่เป็นผนังก่ออิฐฉาบปูนนะครับเป็นตัวรับแรงก็คือ ง่ายๆคือว่าเราทำให้วงกบเนี้ย เกาะกับกรอบที่แข็งแรงแล้วไอ้บานเนี้ยก็จะมีฮาร์ดแวร์ที่ไปเกาะกับวงกบที่แข็งแรงอีกด้วยเป็นต้น คราวนี้ ไอ้ตรงจุดเนี้ยถ้าเวลาเขียนแบบแล้วลืมสเปค N เนี่ยเรามาสเปคในถ้ากลัวผิดพลาดเนี่ยเราสามารถสเปคใน Technical Spec ได้นะครับซึ่งเป็นแผ่นที่อาจารย์เคยแจกให้คุณแล้วเนี่ยคุณเติมตรงนี้ไปไม่ได้คราวนี้มาย้อนดูว่าแล้วถ้าเกิดเป็นผนังยิปซัมล่ะผนังภายในเนี่ยเราจะใช้วัสดุอะไรที่มาเป็นรับช่วยในการรับแรงรอบๆวงกบ จริงๆก็ควรจะอย่างน้อยก็ควรจะเป็นไม้นะครับอย่างกรณีของอลูมิเนียมผนังหนา10 เซนเนี่ยความหนาของโครง ยิปซัมวัสดุโครงยิปซัมเนี่ยก็หนาประมาณ3นิ้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณคงเคยได้ยินคำว่าไม้หน้า3กันไม้หน้า3ย่อมาจากไม้1นิ้วครึ่งคูณ3นิ้วนะครับ ก็ไม้เราใช้ยึดจากพื้นถึงท้องคานหรือวัสดุที่จุดแข็งแรงของอาคารต่างๆตัวเนี้ยถ้าจะให้คุณหมายเหตุลงไปในสเปคที่เป็นผนังยิปซัมหรือผนังเบาต่างๆอาจจะกลุ่มผนังเบากลุ่มวัสดุอื่นนะฮะเช่นกลุ่ม cladding อะไรต่างๆเนี่ย รอบๆของโครงที่เป็นอลูมิเนียม เอ้ยไม่ใช่ที่เป็น zinc เป็นเหล็กชุบ zinc ที่ใช้กับโครงของผนังยิปซัมเนี่ยควรสเปคไอ้สีแดงๆเนี่ยฮะก็คือเสริมไม้นิ้วครึ่ง3ยึดเข้ากับส่วนแข็งแรงของอาคาร ก็คือไม่ว่าคานหรือพื้นหรืออะไรก็ตาม อันเนี้ยก็จะทำให้ ประตูกระจกไอ้ประตูหน้าต่างไม่ว่าเป็นกระจกหรือทึบหรือไม้ของคุณเนี่ยการใช้งานมันอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็ไอ้รอยแตกเคยเห็นรอยแตกที่อยู่ข้างๆประตูหน้าต่างไหมครับ ที่เป็นนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะไม่ได้เกิดจากการยืดหดของวัสดุ แต่เกิดจากการ มีแรงกระชากของวัสดุแล้วคล้ายๆว่าถ้าเราเสริมตรงนี้ไม่แข็งแรงอ่ะปูนฉาบมันเอาไม่อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าที่ของสถาปนิกที่ควรจะรู้แล้วก็ต้องควรจะสเปคลงไปให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเทคนิคที่อาจารย์บอกแล้วถ้ากลัวลืมสเปคเข้าไปที่หมายเหตุของแบบขยายประตูหน้าต่างทุกแผ่นเลยก็ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะจบ part ตรงนี้ คิดว่าคงมีพอมีความรู้พื้นฐานและว่ากระจกไม่ว่าสีอะไรก็ตามดูที่ความหนานะครับ น้ำหนักเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่อลูมิเนียม ดูที่ความหนา ของอลูมิเนียมยึดตามความสูงของบาน แล้วก็ยึดตามความสูงของอาคารนะฮะก็แล้วก็อีกอันนึงอย่าลืมเรื่องแรงลม ถ้าเกิดว่าบานอลูมิเนียมที่อาคารเตี้ยๆแต่อยู่ในที่ที่มีลมแรงๆ เช่นเกาะสมุยเกาะอะไรเป็นต้นเนี่ย ความหนาของการรับแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วอีกอันนึงเนี่ยถ้าไม่ให้การผิดพลาดก็ต้อง ปรึกษา technical spec คือหรือให้ ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รับเหมาที่ทำงานต่อจากเราจากแบบของเราเนี่ยเอารายละเอียดข้อมูลตรงนี้มาให้เรา approve ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ คุณเป็นสถาปนิกที่ติดปีกและมีความรู้เรื่องเฟรม เรื่อง กระจกเรื่องบาน เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะอ๋อวันนี้ต้อง2ตอน เดี๋ยว พูดมัน 3 ทุ่มครึ่งเลยนะครับ จะสอนเรื่องบานไม้หรือบานไม้เทียม แล้วอีกสุดท้ายเนี่ยจะสอนเรื่องการเลือกใช้ฮาร์ดแวร์ งั้นเดี๋ยวพักก่อนนะครับสวัสดีครับ